สวัสดีค่ะ โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ วันนี้ก็เป็นบทเรียนโหรนะคะ ความหมายดาวคู่นะคะ เรียนรู้คู่ดาวนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่คู่ดาวสี่คู่นะคะ ก็คือคู่ หกแปด นะคะ คู่ เก้า คู่ เจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็คู่ แปดเก้า นะคะ ซึ่งสี่คู่นี้นะคะ ก็จะเป็นคู่บางคู่เนี่ยก็จะเป็นคู่ที่มัวเมานะคะ แล้วก็บางคู่ก็จะเป็นคู่ที่แบบชอบความหรูหรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามา เรียนรู้คู่ดาวคลิปสุดท้ายกันค่ะ ความหมายคู่ดาวนะคะ ความหมายดาวคู่นะคะ ดาวศุกร์กุมหรือเล็งกับดาวราหูนะคะ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยแทนด้วยเลขหกนะคะ ดาวราหูแทนด้วยเลขแปดค่ะ เขาเรียกว่าเป็นคู่หลงระเริงนะคะ เป็นคู่ความใคร่ค่ะ เป็นคู่มุมงมงายค่ะ จะ คู่นี้นะคะ เวลาทับกันนะคะ หรือว่าอยู่ในอยู่ในดวงเกิดนะคะ พื้นดวงเกิดหรือว่าเป็นดาวจรนะคะ ก็จะมีโชคแบบไม่คาดฝันค่ะ ชอบเรื่องอารมณ์ความใคร่ค่ะ แล้วก็หมกมุ่นเรื่องตัณหาราคะนะคะ ถ้าอยู่ในนวางเดียวกันเนี่ย ผลถึงจะรุนแรงมากนะคะ ก็ต้องไปดูในนวางด้วยนะคะ ว่ามีดาวกลุ่มกันอยู่หรือเล็งกันอยู่ไหมนะคะ ในแล้วก็ ดาวคู่นี้จะเป็นคู่มัวเมานะคะ เป็นเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องความสัมมาเรเทเมานะคะ หรือว่าติดเหล้าติดบุหรี่นะคะ อาจผิดหวังเรื่องความรักนะคะ โดนหลอกลวงเรื่องความรักเรื่องเงินนะคะ ดาวศุกร์กุมหรือเล็งกับดาวเกตนะคะ ดาว ตัวแทนของดาวเกตก็คือเลขเก้าไทยนะคะ เป็นคู่วุ่นวายนะคะ ที่จริงดาวศุกร์กับดาวเกตกุมกันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่หรูหราก็ได้นะคะ มันเล็งค่ะ เป็นคนที่ชอบความสวยความงามมากนะคะ แล้วก็รักสวยรักงานมาก มักวุ่นวายเรื่องความรักและการเงินนะคะ มีเสน่ห์ในกาย เป็นที่ต้องตาต้องใจกับคนรอบกายนะคะ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะคะหรูหราฟุ่มเฟือยนะคะ รักสวยรักงามค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่รักเพศเดียวกันนะคะ ดาวเสาร์กุมหรือเล็งกับดาวเกตนะคะ ดาวเสาร์แทนด้วยเลขเจ็ดค่ะ เป็นคู่ทรหดนะคะ จะช่วยส่งเสริมความมานะอดทนนะคะ ประสบความสำเร็จในด้านสัมมาอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรม อุตสาหกรรม หรือกสิกรรมนะคะ จนมีหลักฐานและก็มีฐานะที่มั่นคงค่ะ มักมองโลกในแง่ร้ายนะคะ และเป็นคนที่ชอบหวาดระแวงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอาฆาตและคิดร้ายนะคะ ก็คือแค้นฝังลึกนะคะ ถ้ามีดาวคู่นี้อยู่นะคะ ก็ลองไปดูค่ะ คนนั้นก็จะแบบว่าเอ่อสิบปีไม่สายที่จะแก้แค้นนะคะ ทีนี้มาดูดาวราหูกุมกับดาวเกตนะคะ ราหูก็แทนด้วยเลขแปดนะคะ ดาวเกตก็แทนด้วยเลขเก้านะคะ เป็นคู่ขัดลาภค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ราหูกับดาวเกตเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ มัวเมาได้ง่ายนะคะ กิจกรรมกิจการไม่ใช่กิจกรรม กิจการนะคะที่เกี่ยวกับพวกเหล้าบุหรี่อะไรเงี้ยก็จะเป็น คนที่แบบว่าทำทำเรื่องด้านนี้ได้นะคะ จะเป็นคนที่ลุ่มหลงเรื่องไสยศาสตร์ทรงเจ้าเข้าผีนะคะ จะช่วยส่งเสริมราหูและเกตเป็น เป็นหัวและอ่ะคือราหูและเกตเนี่ยเขาจะเป็นหัวและก็เป็นหางของมังกร เวลารวมกันเนี่ยก็จะ มันมีพลังก็จะสามารถเอาชนะอุปสรรคและศัตรูได้นะคะทำงานใดย่อมประสบความสำเร็จค่ะ หากรับราชการนะคะมักจะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ แต่อาจจะมีนิสัยบ้าบิ่นชอบของมึนเมา หรือเกี่ยวข้องกับของมึนเมาและการพนันนะคะที่บอกนะคะ ก็คือจะทำงานได้ได้ดีทางด้านนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคลิปสุดท้ายสำหรับ เรียนรู้คู่ดาวเนี่ยก็ได้จบลงแล้วนะคะ ซึ่งก็ โหรรีวิวห้าสิบเก้านะคะ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ ถ้า ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะคะ ซึ่งสามารถสนับสนุนช่องได้นะคะ ก็คือกดเหรียญดอลลาร์เป็นสัญลักษณ์ดอลลาร์นะคะ อยู่ใต้คลิปนะคะ หรือหรือเขาเรียกว่าปุ่มขอบคุณนะคะ หรือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ